เรากำลัง ลาดพร้าว คนมาเอาวิว วิวอีหยัง วิวตลาด ย่างลัด ย่างลัดโคกลัดป่านี่ เขายังเปิดยังไม่หมดเลย มาอีกที่เดิม ของใส่ดำเบิกดำบัน ของใช้ทุกอย่าง ยายเย็นว่าอยากได้กระเป๋า โอ้ย อยากได้หมวกนะ จะให้แม่เย็บหมวกให้ แม่ว่าไม่ต้องเย็บหรอก เย็บยาก แล้วก็แบบก็ไม่มี บอกว่าให้ซื้อเอาเลย ใบละ 20 บาท อนุรักษ์ของเก่า
เป็นขวด
เออ